สวัสดีครับ ผมนายธนกรลัคนาศิโรรัตน์
ส่วนผมนายภพธรรมอวิจิตรครับ เราจะมาให้กำลังใจพวกพี่ๆม.5 ที่กำลังทำงานกีฬาสีกันอยู่ครับ งั้นเราไปกันเลยดีกว่า ไปเลยครับ สวัสดีครับ พี่เนี่ยประจำอยู่สีไหนเอ่ย
อยู่สีเหลืองค่ะ
แล้วพี่อยากฝากอะไรถึงสีอื่นไหมครับ
อยากให้ทุกๆสีทำเต็มที่นะคะ เพราะว่าอย่างน้อยเราก็เป็นเพื่อนในรุ่นเดียวกันค่ะ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับ พี่เนี่ยประจำอยู่สีอะไรครับ
พี่อยู่สีเหลืองครับ
อ๋อสีเหลืองแล้ว
ธีมของสีเหลืองก็คือ Yellow Gourmet ครับ Gourmet
แค่นี้เหรอครับ
ครับ Gourmet เนี่ยแหละครับ
พี่มีความมั่นใจมากแค่ไหนครับกับกีฬาสีปีนี้
พี่เชื่อว่าสีเหลืองเนี่ยนะ คือสีเหลืองเนี่ยมันสีแห่งความสว่าง
อ๋อครับ
ใช่คำว่าสว่างเนี่ยมันเป็นแสงของชัยชนะ
อ๋อ
โอ้พอพูดถึงสว่างนี้ผมนึกออกอย่างหนึ่งเลยครับ ถ้าผมได้อยู่สีเหลืองนะ ผมจะฉายแสงเลย ถามว่าทำไมดิ
ทำไมครับ
อ๋อ เป็นมะเร็ง ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ พี่อยู่สีอะไรอะครับ
อยู่สีชมพูครับ
พี่อยากฝากอะไรถึงสีอื่นบ้างไหมครับ
ขอให้เพื่อนๆทุกคนละกันทำงานให้เต็มที่นะครับ ก็ 12 ปีทำแค่ครั้งเดียวนะ ไม่ต้องห่วงว่าจะเป็นใครชนะหรือว่าใครจะแพ้ เพราะว่าที่สุดแล้วงานที่ออกมาก็จะเป็นงานของรุ่น 42 นะครับ ก็สู้ๆนะเพื่อนๆเฮ้ยหล่อว่ะ
ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ พี่เนี่ยอยู่ประจำสีอะไรครับ
สีฟ้าค่ะ
โอ้ไม่บอกก็รู้ผมมาซะขนาดนี้แปลง
อยากได้อะ
ฮะอยากได้ผมถอดได้เลยพี่ แล้วไม่ทราบว่าธีมสีของพี่เนี่ยเป็นไงครับ
ก็จะเกี่ยวกับหมู่บ้านแห่งเสียงเพลงค่ะ
พี่อยากฝากอะไรถึงสีอื่นไหมครับ
สำหรับสีอื่นนะคะ เตรียมตัวรอสีฟ้าไว้ให้ดีๆ เราถึงเราจะซุ่มเงียบแต่เรามาแรงแน่นอนค่ะ
อ๋อมีแม่ยกด้วยนะครับ ก็ขอบคุณพี่มากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวผมจะขอยิงคำถามแบบรัวๆเลยนะครับพี่ คำถาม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  อ๋อพี่อยู่สีอะไรครับ
พี่อยู่สีแดงค่ะ
อ๋อสีแดงปีนี้ธีมเป็นยังไงบ้างนะครับ
ชื่อสีของเราคือ Wonder Red ดินแดงมหัศจรรย์เฮ้ยให้พี่หน่อย
อ๋อ
ก็คือเต็มพี่ก็นั่นแหละ Wonder Red มันก็แนวแนว Wonder Red เอ้ย Wonderland
อ๋อ
Wonderland ก็นั่นแหละก็แบบมันก็จะแบบมีอะไรมหัศจรรย์เยอะๆ
ก็รู้ดูก็รู้นะฮะว่ามีอะไรมหัศจรรย์ขนาดคนที่เราสัมภาษณ์ก็ยังมหัศจรรย์แล้วไม่ใช่ธรรมดานะพี่คนนี้
นี่ชมนี่ชม
ชมล้วนๆครับมีอะไรอยากจะฝากพูดถึงสีอื่นไหมครับ
ก็ฝากถึงสีอื่นว่าสู้ๆนะ เพราะว่าสีแดงมาแรงมากปีนี้
เรียกได้ว่าความมั่นใจของคุณพี่นี่แบบสูงมากเลยนะครับ ก็สูงพอๆกับขนาดตัวของพี่เลยทีเดียวนะครับขอบคุณมากครับพี่
แต่นี่ย่อ
ผมย่อครับใช่ครับ
ก็ได้เห็นกันแล้วนะครับกับความพยายามและความตั้งใจในการทำกีฬาสีของพวกเราให้ออกมาดีที่สุดครับ
ส่วนนี้พวกเราขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ